กราบสวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคนวันนี้ช่อง kookkaigaming ของเราก็มาแนะนำเกมมาดีเหมือนเดิม เกมนี้ชื่อเกม Wild Arena Survivors เพิ่งจะเปิด store ไทย รูปแบบตัวเกมเป็นยังไงก็เข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มการจับคู่โอ้จับคู่นานเหมือนกันนะเนี่ยปาดเข้ามาในตัวเกมกันแล้ว นี่นี่ก็ดูแบบการเล่น สายมือบนเป็นแผนที่ อันนี้ปุ่มจอยเคลื่อนไหวเรียกสัตว์พาหนะได้ กดเข้าในอีโมจิ เกาะซิดีนานั่งเครื่องมาแล้ว ว้าว landing เลยเราโอ้พุ่งไป เฮ้ย ตกน้ำไม่เอาไม่ลงน้ำดิอ๋อลงมาแล้วครับ ถึงพื้นแล้วไอ้ปืนขอทำการลากนะครับ ไปยิง ลากกำหนดทิศทาง ตัวนี้ก็จะมี skill โอ้พุ่งชน โอ้ยิง โอ้ยนี่มาเจอของดีครับ ก็ทำการฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ไป นี่ใช้ อ๋อ เป็นคริสตัลสีทองนี่เอาไว้มาอัปเกรดอาวุธเรานะครับเนี่ย นี่พวกกล่องพวกอะไรนี่เราเก็บให้หมด นี่อะไรเอ่ย โอ้เกาะเกาะเกาะ เฮ้ย เอาเกาะดิ โอ้โห ฟาร์มไปครับ ฟาร์มไป ฟาร์มไปก่อนนะช่วงนี้ เดี๋ยวสักพักก็ควรจะมีคงจะมีคนมาไอเนี้ยกดเพื่อสลับอาวุธ อุ้ยไม่เอา เอ็ม สิบหก เอาลูกซอง ลูกซองแดงกว่าหรือเปล่า ลองดิ ได้ลูกซองแล้วด้วยอ้าว เจอกล่องอีกแล้วครับพี่น้อง อันนี้อะไร อะไรไม่รู้อ่ะ มันคืออะไร ฮิวอ่ะ อัปเกรดได้เหรอ มาอัปเกรดลูกซองคือเป็นสีฟ้าครับ บรรยากาศในตัวเกมนี่ผมว่าใช้ได้นะภาพก็สวยอยู่นะ เข้าไปยังไงเอ่ย มันขึ้นเป็นรูปกล่องอะ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนครับ เข้าทางไหนเอ่ยทางนี้เหรอนี่ไง นี่เจอกล่องทองอีกแล้ว เดี๋ยวดูกดดูที่แผนที่อ๋อวงก็จะบีบเข้ามาเรื่อยๆครับเป็น แบบเกม Battle Royale ทั่วไปอะแหละ วงก็จะค่อยบีบค่อยๆบีบให้ผู้เล่นแบบมาเจอกันเองอะ พอมาเจอกันเองก็ ใส่กันนะครับทีนี้ เราฟาร์มอย่างเดียวสนใจ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเสือไอเสือใจะเย็นไอเสือใจะเย็นนี่เจอลูกซองดิ เออ เฮ้ยนี่ไงคนมีคนมาแล้ว มีคนมาแล้วใส่ดีแล้วเฮ้ยตัวนี้ใส่บวกใส่บวกใส่บวก นี่ นี่เอาเปลี่ยนดิ นี่ วิ่งยิงครับเราวิ่งถอยยิง ถอยยิง นี่เรามีปืนเราไม่กลัวนี่เรียบร้อยมีอะไรมาบ้างเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งครับวิ่งวิ่งพี่น้องโอ้โห นี่ชนโอ้โห โอ้ยเสือใจเย็นเสือ นี่ โอ้โห พวกนี้มันก็ไล่โจมตีเราเลยนะครับเนี่ยไม่ยอมปล่อยไม่ยอมปล่อยให้เรารอดด้วย อัพลูกซองไปก่อนเลยลูกซองท่าทางจะน่าจะได้ใช้งานหนักจริงๆ ตุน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 หินหินหินปับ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 สับสับสับ นี่อ๋อขวดสีแดงนี่คือฮิวฮิวฮิว เฮ้ยอะไรอยู่แถวนี้ นั่นไงใส่เราเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห ไหนจะคนไหนจะพวกสัตว์ป่าด้วยเนี่ยนี่ โหแต่วงบีบเร็วอะเนี่ยไม่ยอมหยุดเลยอะ ไปไปเรื่อยๆเรา ฉับฉับฉับฟาร์มไปด้วยหนีไปด้วยฟาร์มไปด้วยเรา ปับผมผม หาตังหาตังหาตังอัพของ ลงน้ำได้ด้วยโอ้ลงน้ำแล้วจอมแจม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  ฟาร์มไปฟาร์มไป มีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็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 นเพื่อนใจเย็น อุ้ยเดี๋ยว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  เอาระเบิดไปกินดิระเบิดไปกินดิเดี๋ยวก่อนหนีก่อน โหหนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวตัวนี้แรง เดี๋ยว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 ตามมาปะเนี่ย เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวขอฮิวก่อน แหมไปไหนละ <laughs> ขอฮิวก่อนหนีก่อนเรา หาเงินก่อนเดี๋ยวปืนแรงๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตายได้ตายดีแน่เอง โอ้ยฮิวก็ช้าจัง
Everybody loves presents, so hurry up and find those crates.
เฮ้ยมีเรียกอะไรด้วย วี ดหนีไป หมาสีหมอก ยังไงคนคนคน นี่หมาสีหมอกปล่อยหมาสีหมอกวิ่งใส่เลย เฮ้ยเฮ้ยระเบิดไปกินดิกินระเบิดดิเพื่อนกินระเบิดดิกินอุ้ยเคเค ไอเคเออไอเคกัดมันไอเคกัดมัน <laughs> เราก็ นี่เราก็สายหลอย หลอยดิ ขวานเนอะเพื่อนเล่นขวานเนอะเล่นขวานกับเราเหรอ เออเพื่อนตายดิ
Ouch!
วิ่งดิ ครับวิ่งดิครับ
They did not see that coming.
โอ้โหข้ามน้ำด้วย ข้ามน้ำข้ามทะเล กล่องกล่องกล่อง ปุ้งโอ้โห ภาพ ถือว่าโอเคอยู่นะผมว่าสวยเลยแหละภาพเนี่ย ส่วนตัวชอบอยู่ นี่ระเบิดไฟครับระเบิดไฟของม่วง อัพอัพ มา มา เอ็ม สิบหก เราโอ้โหใจเย็น เฮ้ยทำไมพวกนี้โอ้โหเยอะเยอะเยอะ ระเบิดไฟไปกินเลยป่ะเออโดนดิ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 เพื่อนโดนดิเออโดนดิโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอใจเย็นใจเย็น พุ่ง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 หนี โอ้ตัวนี้มี skill พุ่งนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเสือใจเย็นไอเสือใจเย็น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 แหม ใจเย็นโอ้โหวงก็ใจเย็นครับวงใจเย็นโอ้โห ใกล้ยัง วงเริ่มจะบีบมาสุดแล้วนะ เตรียมใส่กันแล้วนะคราวนี้มีใครรอดอยู่บ้างก็ไม่รู้นะ จับเราฟาร์มอย่างเดียวเอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเพื่อนเกินไปเปล่า ไล่ฆ่าเลยเหรอไล่ฆ่าเลยเหรอ อ้าวโดนลูกซองนะโดนลูกซองนะ อ้าวโดนลูกซองนะโดนลูกซองนะเอาดิเอาดิ เอาเอาดิเอา
All crates have been looted.
เอาดิ มีคนเดียวหรือไงเนี่ยฮะ โอ้ย อืม อืม โอ้โห สู้ไม่ได้เหรอ เออ ไม่ใช่แล้ว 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 โกงปะเนี่ย โกงปะเนี่ย นี่ หนีก่อน หนีก่อน โอ้โห ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เกินไป เกินไป สอง เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ไอ้สอง ใจเย็น ใจเย็น ไอ้สอง ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็นดิเพื่อน เอ้ ใจเย็น โอ้ย ทำไมเลือดมัน เยอะแท้ล่ะ โอ้โห แน่ ไม่ได้หรอก เอ้า ตันไม่ดี ตันไม่ดี โอ้ย ยิงไม่โดน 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 นี่ เราเองใช่ไหมที่ต้องตาย เราเองใช่ไหม ว้าว
Yes, that's what I'm talking about.
winner
Brilliant match.
นี่ครับ ตัวเกมก็ประมาณนี้
Congratulations.
โห มีหน้าถึงสู้ไม่ค่อยได้ เขาของม่วงเลยฮะ ประมาณนี้ครับ รางวัลใหม่ อ่าก็เมื่อกี้ก็เป็นรูปแบบ gameplay นะครับ นี่เราเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้างในหน้าเกมหลัก นี่ นี่อะไรชุดหลัก อ๋อ พอนั้นก็จะได้ตัวละครมาใช่ไหม นี่ อ๋อ ได้ตัวละครมา อันนี้เหมือน Royal Pass เหรอ คล้ายๆ ใช่ไหมเอ่ย เนี่ย อ๋อ อันนี้เส้นทางถ้วยรางวัล เหมือนพวก Achievement อะไรเงี้ยครับเนี่ย เนี่ยพอเล่นไปก็จะปลดล็อก ปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ย ได้ ได้เพชร ได้กล่อง เงิน เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยก็จะปลด ปลด ปลด ปลดไปเรื่อยๆ โอ้โห ใช้แต้มเยอะเหมือนกันครับเนี่ย เยอะมาก ระบบเงินก็จะเป็นเพชรสีขาวๆนี่ครับเนี่ย เติมเงิน นี่จุดหลัก นี่ได้ตัวฟรีมาแล้วหนึ่งตัว ก็ไปที่ผู้รอดชีวิต อ๋อ เนี่ยสามารถอัปเกรดได้ครับเนี่ย อัปเกรดได้ อัปเกรด ในพวกอะไรนะ perk หรือเปล่าเนี่ย พวกนี้พวก perk เขาไหม เนี่ยเนี่ย อัปเกรดไปเรื่อย โอ้โห เราเล่นตัวไหนแล้วก็อัพตัวนั้นไปก่อนเลย โอ้โห นี่ครับ เนี่ย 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 โอ้โห เยอะ ยาวเลย อัพกันยาวเหยียด เดี๋ยวจะลองอัพให้ดูครับเนี่ย อัพไปแล้วหนึ่งอันเป็นลูกซอง นี่ อัพนี่ใช้เหรียญทองครับเนี่ย ที่ได้จากการเล่นเกม อันนี้คืออะไร วอร์ด นี่นี่ใช้เหรียญทอง Damage Skill ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะปลดไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เล่นชนะมาได้ นี่มาสิบเต็ม ก็ปลดจากเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลสองไป level up ไปเลยนี่ ก็เอานี่ใช้เหรียญห้าสิบแล้ว ต้องไปเล่น หาเหรียญแล้วคราวนี้ เก็บวอร์ดคอย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ในตัวเกมมีการอัพกงอัพเกรด เหมือนพวก skill อ่ะ นี่ Battle Pass นี่เติม สองร้อย เพชร ปลดล็อก มีหมดทุกอย่าง สายฟรี เราก็เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อน ก็โอเคครับ ก็มาแนะนำกันคร่าวๆนะครับสำหรับเกมนี้ แนว Battle Royale ด้วย บวก Survival ด้วย ฟาร์มของไปด้วยในแมป จนกลายเป็นผู้รอดชีวิตสุดท้าย อ๋อ โหมด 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 เดี๋ยวเข้าไปดูในโหมดครับ มีโหมดเดี่ยวกับโหมดคู่ครับเนี่ย เนี่ยมีสองโหมดตอนนี้ เชงเชง แอดเพื่อนนี่ยังไม่เห็นนะครับ เพิ่มเพื่อนในเกมไอ้แบบบวกบวกเพื่อนอะเอาเพื่อนเข้ามาในทีมครับ ยังยังไม่เห็นนะครับ ส่วนนี้ก็พวก ทั่วไปเนี่ยตั้งค่าภาษาไทย gameplay กราฟิกก็ แล้วแต่เครื่องใครนะครับ ปรับได้แค่ไหน สูงต่ำ ต่ำมาก เงาเงา ปิด เปิดได้หมด เนี่ย ปรับได้ครับกลาง กลางหรือจะเอาต่ำก็ได้ ถ้าเครื่องเราไม่แรงก็เอากลางๆก็ได้ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้ ตอนนี้เปิดใน store ไทยแล้ว ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ถ้า ชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย